มีวอลไหม
ไม่วอ
Be faster. My ult's ready.
ฟินิก
Blocking sight. No charges left.
เฮ้ยขอโทษขอผิด
One
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปช่วยกดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง description เลย
เดี๋ยวกูแฟกกันนะ
อุ้ย
Stay down.
ตาย
Right here.
ไอ้นี่นี่โอ้กูจะตายกูจะตายกูไปละกูจะตาย
มีเฟดอยู่นี่
One enemy remaining.
Enemy kill.
<laughs>
อาร์ตอาร์ตอาร์ต
ลาเลย
กูไม่ล่านะกูจะตายแล้ว
ลาเอง
Reloading.
เฮ้ย
Gun
คลาสสิกไปเป็นเล็ก
Blocking sight. Blocking sight.
ไอ้บีลิงไอ้เชี่ยแม่งเห็นกู
เฮ้ยข้างบน เฮ้ยเศษก็ลิงก์นะเศษอยู่นี่
เฟดยิงกูยังไงไม่รู้เอาข้างบน
นี่เฟดเนี่ย
One enemy remaining.
ลิงวะ
ใช่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้55 nice
Here.
มากูจะแฟดฮะ
Oh, my ult's ready.
หนึ่งสองไอ้เหี้ยแฟดไม่ทัน
เฮ้ย
Drop in a smoke. Plant the spike. Right here.
แฮนด์สปาย เฮ้ย บีลองบีลอง
One enemy remaining.
โอ้ เนี่ยเทโฮซัมเมอร์ นี่ไอ้พวกไม่ตายเนี่ย
An appetite on that one.
เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอเจอ
You plum.
The hunt begins.
Pew pew.
Placing wall trap.
Drop in a smoke. Blocking sight.
One enemy remaining.
เสร็จน่าจะอยู่บีลองนะบีประตูมิดอะ ไม่เรียกว่าอะไรวะ
มาแล้ว
ตรงที่มันวอลเมื่อกี้
วัวไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกอะไร
บีลิงเออมิดดอเออ
Drop in a smoke.
All missiles away.
One down.
Reloading.
No peeking. Blocking sight.
Locating target.
You had your fun. My turn.
อยู่ลิงนะบีลิง
That's a kill.
บีลิงบีลิงระวัง
เฮ้ย
No peeking.
Joke's over! You're dead!
Heaven, heaven, heaven.
Tower
Not ready yet.
ตาย
มันวิ่งออกทางได้ไงวะ
เออ เพิ่งวอย มันเพิ่งวอยเองนะเมื่อกี้
เออ
We got
ไม่วิ่งออกทางได้ไงวะ
เออวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็วเกิน
Drone going out.
Dropping smoke.
วอลปะ
One suppressed.
Blocking sight.
มีวอลไหม
ไม่บอก
Be faster. My ult's ready.
ฟินิก
Blocking sight. No charges left.
เฮ้ยขอโทษโทษขอผิด
One enemy remaining.
No charges left.
Secret secret
Revealing area. Found them.
สวย
Drone going out.
Blocking sight.
เอ้ยข้างบนอะ เนี่ยวะข้างบนข้างบน tower tower tower
Headshot.
Tower ยังไม่เคลียร์เลย
แป๊บแป๊บแป๊บ
One enemy remaining.
Down.
Spike planted.
No charges left.
จะตายกูจะตายอยู่แล้ว
อยู่บน tower
Area.
สวย เมื่อกี้มัน
เชื่อ
มีคนนั่งอยู่บนข้างบนกล่องด้วย <laughs> ตรงเนี้ย
ได้เลยพี่
โอ้เอ้ยเดี๋ยวกูเก็บ op ก่อน <laughs> จะได้ตีมาเลย
เอ้า
อุ้ยยอมแพ้เลย
อู้ อะไรกันครับนี่
ตึงเกินนะ
ยอมแพ้เร็วเกิน เฮ้ยซิลสอง
But that's alright. Hush.